อี พี นี้มาดูการผัน verb B สอง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเทียบกับ A B หนึ่ง แล้วก็ B สอง ก่อน verb ที่ผันด้วย A จะลงท้ายด้วย o is e ume ete un เช่น θέλω θέλεις θέλει θέλουμε θέλετε θέλουν ส่วน verb B หนึ่ง จะลงท้ายด้วย ao o as I หรือ a ame ate ane หรือ un เช่น περνάω περνάς περνάει περνάμε περνάτε περνάνε ส่วน verb B สอง จะลงท้ายด้วย o is e ume ite un เช่น αργώ αργείς αργεί αργούμε αργέται αργούν ยกตัวอย่าง verb ที่อยู่ใน เอ วัน เช่น κατεβαίνω แปลว่าลงมา φεύγω แปลว่าจากไป φτάνω แปลว่าถึง παίρνω แปลว่ารับมา πηγαίνω แปลว่าไป ส่วน verb B วัน προτιμώ ชอบ μιλάω ฉันพูด σταματάω ฉันหยุด περπατώ ฉันเดิน ξεκινώ หรือ ξεκινάω ฉันเริ่ม ส่วน verb B ทู οδηγώ ฉันขับ ζω ฉันมีชีวิต τηλεφωνώ ฉันโทร μπορώ ฉันสามารถ συγχωρώ ฉันให้อภัย คำสุดท้ายนี้เราอาจจะเห็นบ่อยๆ คำว่า με συγχωρείτε มันแปลว่า excuse me แบบขอโทษนะคะ ประมาณนี้